สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่นกับลูกนะคะ ตอนนี้น้องมิซอนก็อยู่ที่พเนียดของช้าง วันนี้น้องมิซอนจะมาให้อาหารช้างให้เพื่อนๆดูสองตัวนี้นะคะก็เพิ่งอาบน้ำมาเสร็จ อีกตัวหนึ่งอาบแล้วอีกตัวหนึ่งไม่ยอมอาบ มาถ่ายรูปคู่กับพวกเราก่อนนี่ตัวนี้มีทักทายมีทักทายน่ารักมากมิซอนชอบมากเลยตัวนี้ดูมันสะบัดหัวไปมาด้วย และนี่ก็คือพ่อแม่ช้างที่น้องมิซอนเพิ่งขี่มาแมบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารมัน นี่อย่าให้พี่ซีนเปิดก่อนเลย นี่ลาปากแล้ววันนี้ น้องมิซอนก็ชอบให้นะนี่เป็นการให้ของมิซอนครั้งแรกเลย เอาแย่ไม่ตรงจมูกโอ้โหขอบคุณค่ะเกือบไม่ได้กินแล้วสิแต่ไม่ได้แกล้งนะเราแค่ มือสั้นน่ะ เอ้ใครให้มั่งให้มั่งกินของน้องมั่ง ดีใจดีใจดีใจ เอาอีกเอาอีกแม่ขออีกค่ะให้อีกอ่ะพี่ซินเอาไปให้เร็ว นี่มิซันให้เองมิซันให้เอง เอ๊บเย้ โอ้ โอ้ ขี้ โอ้ ขี้ยักษ์มาก เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ไปดีกว่าเหม็นด้วย เราจะต้องให้อาหารแต่ระวังขี้ ใครมาขี้ตรงนี้เอาอีกแยะอีกแยะมัน เหยียบไปนี่หมดอนาคตของวันนี้เลยนะเนี่ย ไปดีกว่าแม่ไปเถอะขี้มันน่ากลัวมากเลย ไม่มีคนมาเก็บเรามีตามคนมาเก็บดีกว่า พี่เก็บให้น้องหน่อย น้องกลัว มองมาสิ เราไม่เหยียบขี้หรอก เราชำนาญ แปะแปะนี่ เดี๋ยวเราไปดูที่ซื้ออาหารกันนะคะ ที่ซื้ออาหารเขาขายตะกร้าละ50 บาท มีข้าวโพดแล้วก็แตงกวา ใครจะเอาอะไรก็ได้นะคะ หย่อนลงตู้ไปเลย และนี่ก็คือช้างเผือก ไม่ใช่ช้างมันนะคะ คือช้างเผือก <laughs> สำหรับวันนี้นะมิซันก็ให้อาหารเสร็จแล้ว เพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้น้องมิซันแชร์ด้วยก็ยิ่งดีที่สำคัญกดกระดิ่งแล้วมาดูกันทุกวันนะคะสำหรับวันนี้น้องมิซันไปแล้วค่ะ รอดพ้นจากขี้กองตัวก็คือว่าโอเคละบ๊ายบาย